ฉันจะไม่มีวันลืมแกเลยโกโจซาโตรุตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยเป็นแกงั้นเหรออย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะตัวเต็มของมังงะjujutsukaisenในตอนที่236นะครับดีจ้าหรอครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้เราจะมาทำตัวเต็มเกี่ยวกับตอนที่236นะครับผมของมังงะjujutsukaisenหรือว่ามหาเวทผนึกมารนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมาได้ไงนะครับเพราะว่ามังงะพัดมาวันอาทิตย์ใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามีพี่หลายท่านเนี่ยบอกกับผมมานะครับว่ามังงะพัดเนี่ยแปลยังไงก็ไม่รู้นะครับผมแต่ผมมองว่าก็แปลดีแหละผมเลยมาลองสักหนึ่งตอนนะครับผมโดยที่แปลด้วยตัวเองนะครับผมถ้าผิดถูกยังไงเนี่ยสามารถเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็เสริมเข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผมซึ่งเปิดตอนมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าแรกเลยใช่ไหมจะมีการเขียนเอาไว้นะครับว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อนรักนะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าทางด้านเกโทนะครับเขาได้ทักตัวของโกโจไปว่าเฮ้ซาโตรุซึ่งโกโจเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าโอ้ไม่เอานะอะไรวะเนี่ยนี่มันแย่มากเลยนะซึ่งทางด้านตัวของเกโทเองนะครับเขาก็เลยได้สวนกลับมานะครับหลังจากที่ได้ยินแบบนั้นซึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่าช่างเป็นปฏิกิริยาที่หยาบคายมากเลยนะซาโตรุซึ่งโกโจเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดนะครับว่าเมื่อนายตายนายเนี่ยก็จะโดดเดี่ยวฉันไม่ได้บอกลูกศิษย์ของฉันหรอกเหรอเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่จินตนาการของฉันจะดีกว่าและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าทางด้านเกโทเองเนี่ยเขาก็จะสวนมานะครับว่าแล้วไงยังไงก็ตามไม่มีปัญหาอยู่แล้วซึ่งตัวของโกโจเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับผมในจังหวะนั้นนะว่าความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นหรอกเรื่องของพ่อยังซึ่งหลังจากนั้นนะครับโกโจก็เลยตัดบทไปนะครับว่าช่างเถอะยังไงฉันก็ปล่อยให้โชโกะนั้นเนี่ยจัดการอยู่ดีซึ่งหลังจากนั้นเกโทเองนะครับเขาก็เลยได้สวนขึ้นมานะครับผมว่าแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะฮะซาโตรุนายเนี่ยต่อสู้กับราชาวิญญาณคำสาปเลยนะซาโตรุเป็นยังไงบ้างซึ่งตัวของโกโจเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าอ๋อเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยแหละเขาเนี่ยยังไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำนะแม้ว่าเขาจะไม่มีวิชา10เงาของเมกุมิฉันเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่าฉันเนี่ยจะชนะเขาได้หรือเปล่าซึ่งตัวของเกโทเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่าฉันรู้สึกประทับใจนะที่ได้ยินความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยจากนายนะซาโตรุซึ่งตัวของโกโจเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าที่จริงแล้วฉันรู้สึกแย่นิดหน่อยกับเรื่องนี้ฉันเนี่ยชอบทุกคนรอบๆตัวของฉันฉันไม่ได้โดดเดี่ยวแต่ในกระบวนการนี้มีขอบเขตระหว่างฉันกับคนอื่นๆหรือพูดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเองนายนั้นเนี่ยสามารถทำให้ดอกไม้บานสะพรั่งได้และชื่นชมมันได้แต่นายเนี่ยไม่มีวันเลยที่จะขอให้ดอกไม้นั้นเนี่ยเข้าใจนาย สุคุนะเนี่ยไม่ได้ใช้พลังเต็มที่กับฉันเลยด้วยซ้ำนั่นเนี่ยคือสิ่งที่ฉันรู้สึกแย่ซึ่งตัวของเกโทเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าพยายามทำให้ฉันอิจฉางั้นเหรอซาโตรุแต่ถ้านายพอใจฉันก็ดีใจแล้วซึ่งตัวของโกโจเองก็เลยได้บอกว่าพอใจงั้นเหรอซึงุรุบางทีถ้านายตบหลังฉันที่นั่นวันนั้นฉันคงจะพอใจมากกว่านี้แล้วซึงุรุซึ่งต่อมานะครับเกโทเขาก็เลยได้หัวเราะออกไปนะครับผมแต่ไม่ได้เป็นการหัวเราะแบบว่าเยาะเย้ยอะไรนะครับแต่เป็นการหัวเราะแบบว่าดีใจอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าทางด้านตัวของโกโจเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าอย่างไรก็ตามฉันดีใจนะเพราะว่าสิ่งที่ฆ่าฉันนั้นเนี่ยไม่ใช่เวลาหรือว่าความเจ็บป่วยแต่เป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าฉันยังไงล่ะซึ่งหลังจากที่โกโจพูดแบบนี้นะครับก็มีคนเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าอะไรนะตอนนี้คุณเป็นนายพลแล้วเหรอและหลังจากที่มีคนเขาพูดออกมาแบบนี้นะครับผมดูเหมือนว่าเสียงนั้นเนี่ยจะเป็นเสียงของไฮบาระนะครับและตัวของทางด้านนานามิเนี่ยเขาก็เลยได้แทรกขึ้นมาว่าน่าขยะแขยงนะไฮบาระนี่เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คนในยุคนี้เขาควรพูดนะซึ่งต่อมาโกโจก็เลยได้บอกว่าเฮ้เฮ้คุยอะไรกันพวกนายสองคนซึ่งตัวของไฮบาระเองเนี่ยเขาก็เลยได้บอกนะครับว่าบางทีนั่นเนี่ยอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมนายถึงมีชีวิตอยู่นานกว่าฉันก็ได้นะนานามิซึ่งหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าทางด้านโกโจเนี่ยหันมาจับหัวตัวของนานามินะครับไฮบาระเองเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าคุณโกโจกับนานามิเนี่ยความแตกต่างระหว่างคุณทั้งสองคนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยนะไม่สำคัญทางสถิติหรอกนะอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวของนานามิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าครั้งหนึ่งเขาเคยถามคุณเกโทว่าทำไมเราถึงไม่ปล่อยให้คุณโกโจนั้นเนี่ยจัดการทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวนะครับผมซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยโกโจก็ยังลูบหัวตัวของนานามิอยู่นานามิเนี่ยก็นึกในใจว่าเมื่อไหร่จะหยุดวะเนี่ยซึ่งต่อมานะครับผมดูเหมือนว่านานามิเนี่ยเขาจะพูดต่อว่าเพราะคุณเนี่ยไม่ใช่คนประเภทที่จะใช้วิชาคุณไสยเพื่ออยู่รอดหรือว่าเพื่อปกป้องบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วคุณเนี่ยเป็นแค่ไอ้คนนิสัยเสียที่ทำทุกอย่างที่คุณต้องการเพื่อความพึงพอใจของตัวคุณเองก็เท่านั้นซึ่งมันเลยทำให้ตัวของไฮบาระเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่านานามิฉันรู้นะว่าใครๆเองเนี่ยก็คิดแบบนั้นแต่เราเนี่ยไม่เคยพูดมันออกไปแบบนั้นเลยยังไงล่ะนายเนี่ยเยี่ยมมากเลยนะซึ่งตัวของนานามิเองเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าเฮ้ไฮบาระนายเนี่ยมีแต่จะทำให้สถานการณ์นั้นเนี่ยแย่ลงนะซึ่งตัวของไฮบาระเองเนี่ยเขาก็ขอโทษนะครับผมพอหลังจากนั้นนานามิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่าแต่การคาดเดานั้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกต้องตอนนี้เนี่ยเขายอมรับมันด้วยตัวของเขาเองแล้วมันเป็นตอนจบที่สมจริงที่สุดสำหรับตัวของคุณเองเลยนะฉันเนี่ยจะไม่แนะนำแต่ฉันเนี่ยเห็นอกเห็นใจคุณซะมากกว่าซึ่งโกโจเนี่ยเขาก็เลยได้พูดออกไปว่าขอบคุณนะนานามิแล้วสำหรับนายล่ะเป็นยังไงบ้างซึ่งตัวของนานามิเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าฉันเนี่ยก้าวไปข้างหน้าแล้วคำสาปบางครั้งเนี่ยอาจจะช่วยให้คุณเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้นะฉันคิดว่าจูสึเองเนี่ยสามารถทำเช่นนั้นได้เหมือนกันครั้งหนึ่งผมเคยถามคุณเมเมว่าเธอเนี่ยจะแนะนำกับผมยังไงดีแต่คุณเมเมเนี่ยบอกกับผมว่าถ้าผมต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยผมก็คงจะต้อง go north แต่เธอเนี่ยก็ได้แนะนำว่าถ้าผมอยากกลับไปเป็นคนเดิมก็คงจะต้อง go south ผมเนี่ยเลือกทาง go south โดยที่ไม่ได้ลังเลอะไรเลยแหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขออธิบายก่อนนะครับผมต้องอธิบายให้ฟังเลยนะครับ เพราะว่ามีพี่เนี่ยที่เคยอธิบายให้ผมฟังเนี่ยแหละเขาได้อธิบายมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนิดนึง ซึ่งไอ้คำว่า north กับคำว่า south เนี่ยคือตอนที่ใน spoil เนี่ยมันจะเป็น move south กับ move north นะครับผมซึ่งมันเป็นสำนวนนะครับคล้ายๆกับว่าให้นานามิเนี่ยละทิ้งแล้วก็ก้าวตัวเองไปข้างหน้าใช่ไหมสำหรับ move north นะครับแล้วก็ move south เนี่ยจะเป็นสำนวนตรงกันข้ามนะครับผมคือให้อยู่กับที่นะครับผมเป็นตัวของตัวเองก็คือเป็นผู้ใช้คุณไสยแหละในแบบที่ตัวของนานามิเนี่ยเคยเกลียดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่เขาอธิบายมาแบบนี้นะครับเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เราก็เลยอธิบายต่อนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าไหมซึ่งก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับถ้าใครสนใจเรื่องเสื้อนะครับผมก็ติดต่อสอบถามแฟนเพจเราได้เลยนะครับผมเรื่องไซส์เรื่องราคาคุยกันได้นะครับผมหลังจากที่เราโปรโมทเรื่องเสื้อเราไปแล้วเราก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับตัวของนานามิเนี่ยเขาได้พูดนะครับผมว่าในท้ายที่สุดแม้แต่คนมองโลกในแง่ร้ายอย่างผมเองเนี่ยก็เดิมพันทุกอย่างกับอนาคต มันไม่ใช่ตอนจบที่แย่อะไรเลยนะ ผมเนี่ยต้องขอบคุณไฮบาระด้วย ซึ่งตัวของไฮบาระเองเนี่ยก็เลยได้พูดกลับมาว่าโอ้ด้วยความยินดี ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมตัวของโกโจเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันนะครับหลังจากที่นานามิเนี่ยอธิบายมาซะยาวใช่ไหมตัวของโกโจเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันเข้าใจแล้ว และเขาเนี่ยก็เลยได้เรียกนะครับว่าอาจารย์ใหญ่ยากาคุณเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนบอกหรอกหรอว่าไม่มีความตายใดที่นักคุณใสไม่เสียใจและหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าโกโจเนี่ยเขาก็จะคิดขึ้นมานะครับว่าฉันเนี่ยอธิษฐานด้วยใจทั้งหมดทั้งหมดนี้ไม่ใช่จินตนาการของฉัน ซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวของโกโจนั้นเนี่ยก็ได้กลับมาสู่ปัจจุบันเนาะซึ่งในเขาเรียกว่าอะไร ซึ่งในจินตนาการของโกโจเนี่ยก็จะเห็นบุคคลที่เป็นคนสำคัญของโกโจทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่กลับมาปัจจุบันโกโจก็เป็นแบบว่ารูปแบบที่โดนตัดครึ่งนะครับแล้วก็เลือดออกปากอะไรเงี้ยตาลอยแล้วนะครับผมซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมันทำให้ตัวของสุคุนะเนี่ยอธิบายขึ้นมาว่าการปรับตัวของมโหรากาเนี่ยจะเริ่มกระบวนการการวิเคราะห์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปหลังจากที่ได้รับการโจมตี เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ การปรับตัวเนี่ยก็จะเสร็จสิ้น หากโดนโจมตีมากขึ้น ในกระบวนการนี้จะช่วยลดเวลาในการปรับตัวได้ และแม้หลังจากการปรับตัวครั้งแรกกับวิชาคุณไสยการวิเคราะห์เนี่ยไม่สมบูรณ์ มันก็จะสามารถปรับตัวต่อไปได้ สิ่งที่ฉันต้องการจากมโหรากาคือตัวอย่างยังไงล่ะ ตัวอย่างสำหรับวิธีการทำลายมุกเกนของแกไงโกโจ เมื่อมโหรากาสามารถปรับให้เข้ากับมุกเกนของแกได้เป็นครั้งแรก มันเป็นการปรับเปลี่ยนธรรมชาติของพลังงานคำสาปเพื่อต่อต้านและทำให้มุกเกนของแกนั้นเนี่ยเป็นกลาง นั่นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ฉันสามารถทำได้ ดังนั้นฉันจึงเลือกที่จะรอต่อไป ฉันกำลังรอการปรับตัวให้เข้ากับมุกเกนของแก ที่เหมาะสมกับฉันด้วยการปรับตัวครั้งที่2เนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆมันไม่ใช่การฉายภาพของการฟันเหมือนสิ่งที่ฉันทำแต่เป็นส่วนขยายของเป้าหมายเทคนิคคำสาปแทนเป้าหมายด้านเทคนิคไม่ใช่แค่แกนะโกโจซาโตรุมันขยายออกไปยังมิติการดำรงอยู่และแม้แต่โลกเองก็ด้วยซึ่งทั้งหมดนี้ถูกตัดขาดได้มุกเกนเนี่ยไม่ใช่สิ่งสำคัญที่นี่ตราบใดที่แกเนี่ยยังคงอยู่ในพื้นที่นั้นในโลกนั้นการดำรงอยู่ของแกเนี่ยก็จะถูกตัดขาดพร้อมกับสิ่งอื่นๆด้วยแน่นอนว่ามันเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นแต่พอดีฉันมีตัวอย่างที่ดีน่ะทำได้ดีมากโกโจซาโตรุแกเป็นคนที่ฉันจะไม่มีวันลืมตราบใดที่ฉันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ซึ่งหลังจากที่ตัวของสุคุนะภาพยาวนะครับเราก็จะเห็นว่ายูจิเองเนี่ยก็เริ่มเหงื่อตกแล้วใช่ไหมแล้วก็ทางด้านยูตะกับมากิเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะเดือดพอตัวเลยนะครับผมเมืองรอบๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะเสียหายด้วยนะครับผมซึ่งตัวของโกโจก็ขาดครึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นกันไปหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนภาพเนี่ยจะตัดมาที่หน้าสุดท้ายดูเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยพุ่งมาด้วยความเร็วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการอธิบายว่าโดยไม่มีเวลาไว้อะไรให้กับการเสียชีวิตของโกโจซาโตรุด้วยซ้ำสุคุนะเองในจังหวะที่รับรู้นะครับว่ามีคนกำลังมาเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าโอเคตอนนี้เนี่ยฉันอารมณ์ดีขึ้นแล้วฉันขอให้แกเนี่ยอย่าทำให้ฉันผิดหวังก็พอนะซึ่งต่อมานะครับก็มีการอธิบายว่าคนถัดไปที่จะเข้าสู่สนามรบก็คือเทพแห่งสายฟ้าคาชิโมะฮาจิเมะแล้วก็จบไปนะครับแล้วก็จากความเห็นของบรรณาธิการคือเร่งรีบเข้าสู่ที่เกิดเหตุความตายนั่นเองนะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นการจบลงนะครับของมังงะjujutsukaisenในตอนที่ 236 นะครับเรียกได้ว่าฮาจิเมะเนี่ยลุยเข้ามาในพื้นที่สงครามแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังรักษาตัวยังไม่ค่อยแบบว่าสมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะครับก็ยังมีใบหน้าที่มันยังคงแบบว่ามีบาดแผลอยู่เนาะแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรสำหรับตัวของสุคุนะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคือสงสารยูจิมากนะครับผมแล้วก็ยูตะเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะเครียดแค้นสุคุนะพอตัวเลยนะครับสำหรับไอ้2คนนี้นะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับเราจะยังไม่ขอวิเคราะห์หรือว่าพูดความรู้สึกอะไรนะครับเดี๋ยวจะยกไปทำในคลิปหน้าละกันจะได้แบบว่าพูดเต็มๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันยาวและถ้ายาวมากกว่านี้เดี๋ยวคนจะเบื่อเอานะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมไปเว้ย